สวัสดีค่ะรันรัน channel นะคะ วันนี้เราก็มาพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นริบบิ้นดอกไม้สวยๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็น ริบบิ้นขีบทองนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลายดอกไม้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นริบบิ้นธรรมดานะคะ ไม่มีลวดลายนะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นริบบิ้นลายจุดนะคะ ลายจุดสีขาวนะคะ แล้วก็จุดสีแดงด้านหลังนะคะ ส่วนดอกสีเหลืองนี้นะคะ ลายจุดสีแดงนะคะ พื้นเหลืองจุดสีแดงนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งสวยๆนะคะ สามารถทำได้2แบบนะคะ จะทำแบบไหนก็ได้นะคะ ก็มาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะ เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ วันนี้เราทำเป็นริบบิ้นพื้นแดงจุดขาวนะคะจำนวน4เส้นด้วยกันนะคะ แต่ละเส้นก็จะมีความยาวเท่ากับ35 เซนติเมตรนะคะ ริบบิ้นนี้เราจะใช้ของตาระฆังนะคะ เบอร์2นะคะ พื้นแดงจุดขาวนะคะ แล้วก็จะมีเหรียญนะคะ เราจะใช้เหรียญบาทหรือ2บาทก็ได้ กรรไกรนะคะ แล้วก็ครีมช่วยจับนะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลย ริบบิ้นทั้งหมด4เส้นนะคะ เราตัดปลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อง่ายและสะดวกในการสอดนะคะ เราก็จับปลายให้เสมอกันนะคะ แล้วเราจะพับริบบิ้นนะคะ แบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะ ประมาณ3ส่วนเท่าๆกันนะคะ แล้วก็พับไป1ส่วน แบบนี้นะคะ ออกเป็น3ส่วนนะคะ พับไป1ส่วนแล้วเราก็กดให้เป็นรอย คลี่ออกมา เราจะทำฐาน4นะคะ เราก็หยิบริบบิ้นเส้นที่1นะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ โดยให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ข้างล่าง ด้านยาวอยู่ข้างบน แบบนี้นะคะ ด้านยาวอยู่ข้างบนนะคะ หยิบเส้นที่2สวมทับไปในเส้นที่1แบบนี้นะคะ ให้ด้านยาวอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็เส้นที่3สวมทับเส้นที่2แล้วก็เส้นที่4สอดเข้าไปในเส้นที่1แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใช้นิ้วล้วงเข้าไปในเส้นที่4เพื่อหยิบเส้นที่3ขึ้นมาแล้วก็ดึงให้แน่น แบบนี้นะคะเราก็วางเหรียญตรงกลางนะคะถ้าเราจะใส่เหรียญก็ใส่ตรงกลางนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็หยิบเส้นนะคะที่อยู่ด้านล่างนะคะเป็นเส้นบน พับขึ้นไปข้างบนค่ะ เส้นที่อยู่ทางซ้ายมือพับไปทางขวามือ เส้นที่อยู่ข้างบนนะคะพับลงมาข้างล่าง และเส้นที่อยู่ทางขวามือนะคะเราพับไปทางซ้ายมือโดยสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ตรงข้าม แล้วก็ดึงให้แน่น แบบนี้นะคะต่อไปเราจะทำเป็นลายนะคะลายด้านหลังแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะทำเส้นที่อยู่ทางขวามือก่อนคือเส้นสั้นนะคะเส้นสั้นของแต่ละด้านนะคะ จับ ริบบิ้นนะคะ บิดไปทาง ซ้ายมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ บิด วนกลับมาทางขวามือเป็นบ่วงรูปแบบนี้นะคะ ใช้ปลายสอดเข้าไป ในเส้นนะคะใต้เส้นที่เรากำลังทำอยู่ แล้วก็ดึง แบบนี้นะคะ แล้วก็หยิบเส้นเดิมนะคะ พาชี้ไปทางซ้ายมือแล้วก็ม้วนลงมาข้างล่างให้ปลายชี้ลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะแล้วก็สอดเข้าไปในช่อง ถัดไป ดึงนะคะ แล้วเราก็กดให้เป็นรอย ก็จะได้ตามแบบนี้นะคะดูอีกครั้งหนึ่งค่ะหมุนนะคะหมุนมาที่เส้นสั้นนะคะ จับริบบิ้นนะคะชี้ไปทางซ้ายมือแล้วก็วนกลับมาทางขวามือแบบนี้นะคะ ใช้ปลายนะคะ สอดเข้าไป ต่อสอดเข้าไปในเส้นนะคะของเส้นที่เรากำลังอยู่ใต้เส้นที่เราทำอยู่นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง จับเส้นเดิมนะคะ ชี้ไปทางซ้ายมือแล้วก็กลับชี้มาทางข้างล่างเป็นบ่วงแบบนี้ ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องถัดไป กดให้เป็นรอย เส้นที่3กับเส้นที่4ก็ทำเหมือนกันนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลายดอกไม้แบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ ต่อไปพลิกกลับด้านนะคะ เราจะทำด้านนี้บ้างนะคะ ทำเส้นยาวนะคะ ที่อยู่ข้างบนนะคะ จะทำเป็นกลีบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ บิดไปข้างหลังนะคะ โดยชี้ไปทางขวามือแบบนี้นะคะ แล้วก็จับ บิดไปทางซ้ายมือ วนไปทางซ้ายมือ แบบนี้ เอาใหม่นะคะ บิดไปทางขวามือ แล้วก็จับวนไปทางซ้ายมือ แล้วก็จับปลายเส้นที่เราทำเมื่อกี้ คว่ำลงไป แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ปลายแหลมสอดเข้าไปใน เส้นนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ก็จะเป็นปลายแหลม ตูม เส้นต่อไปทำเหมือนกันค่ะ จับริบบิ้นนะคะ บิดไปข้างหลังชี้ไปทางขวามือ แล้วก็จับวนชี้ไปทาง ซ้ายมือ จับริบบิ้นคว่ำนะคะ ใช้ปลายแหลมสอดเข้าไปในช่องของเส้นที่เรากระทำอยู่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง เส้น ที่3กับเส้นที่4ทำเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ทั้ง4เส้นเราก็ทำได้นะคะ เป็น ดอกตูมแหลมแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบนี้นะคะกลีบข้างในนะคะกลีบนี้นะคะ เราก็จับเส้นนะคะ เส้นบนนะคะ ที่อยู่ทางขวามือก่อนนะคะ จับนะคะกดตรงโคนนี้นะคะ ให้ชี้ไปทาง ซ้ายมือแบบนี้นะคะกดตรงโคนตรงนี้ให้เป็นรอยแล้วก็จับริบบิ้นชี้ไปทาง ซ้ายมือเฉียงไปข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็พับกลับมาแบบนี้ ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่อง ที่ติดกันคือช่องนี้นะคะ ริบบิ้นก็จะมาทะลุด้านหลัง เราก็ดึงนะคะค่อยๆดึง แบบนี้นะคะ อันนี้เส้นที่1เส้นที่2เราก็ทำเหมือนกันนะคะจับโคนของริบบิ้นนะคะ ของเส้นยาวนะคะกดไปทางซ้ายมือแบบนี้นะคะ จับชี้ไปทางซ้ายมือเฉียงไปข้างบน พับกลับลงมานะคะนิ้วโป้งกดไว้นะคะแล้วก็ใช้ปลายสอดเข้าไปในช่องที่อยู่ติดกันนะคะ ก็ดึง เส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ อันนี้เราก็ทำเสร็จ4เส้นนะคะเราก็ปรับแต่งนะคะดึงตาม ให้สวยงามตามชอบของเราเลยค่ะ ก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็เราจะทับเส้นนะคะเส้นที่เป็น เส้นนี้นะคะเส้นที่เหลือเส้นยาวนะคะเป็นกลีบ สุดท้ายเลยกลีบล่าสุดนะคะกลีบอันนี้นะคะกลีบใหญ่นะคะ แล้วก็ทำเส้นที่ชี้ไปข้างบนก่อนนะคะโดยจับนะคะ ริบบิ้นนะคะ พลิก คว่ำมาตามแบบนี้นะคะ แล้วเราจะใช้ปลายสอดเข้าไปในนี้นะคะ ปลายนะคะสอดเข้าไปในช่องนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะใช้ปลาย ใส่เข้าไปนะคะ นี่นะคะ ใช้ครีมช่วยนะคะ ริบบิ้นก็จะมาทะลุด้านนี้นะคะ แล้วเราก็ดึง เส้นต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะจับปลายริบบิ้นนะคะชี้ลงมาข้างล่างแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปใน กลีบดอกแหลมนี้นะคะใน ข้างในนะคะ แล้วก็ดึง เส้นที่3ที่4ก็ทำเหมือนกันค่ะ จะได้ตามแบบนี้นะคะ เราก็ปรับแต่ง ดึงให้สวยงามตามชอบของเราเลย ก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่เหลือนะคะ เส้นที่เกินมานะคะ เราก็ตัดออก หรือเราจะไม่ตัดออกนะคะ ตัดเป็นแฉกแฉกเป็นดาวก็ได้นะคะ ก็จะสวยไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานริบบิ้นนะคะ พับเป็นดอกไม้สวยๆอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ ด้านหลังอันนี้เป็นสีแดงลายจุดนะคะ อันนี้สีเหลือง สีขาวนะคะ อันนี้สีเหลืองธรรมดานะคะ อันนี้ขีบทอง ชมพูขีบทองนะคะ ก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ แล้วว่าเราจะทำลายไหนสีไหนนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ